สาวใหม่ดาวิกานะครับ อัพรูปลง ไอ จี พูดได้เลยว่าเหมือนสาวจีนสุดๆแม่สำหรับโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกานะครับ เจ้าตัวเนี่ยอัพรูปลง ไอ จี ที่สาวสวยท่านนี้เนี่ยถ่ายรูปบนรถ แถมโพสต์นี้นะครับมี สอง รูป หนึ่ง วิดีโอด้วยกัน ในส่วนของแคปชั่นนะครับเป็นภาษาจีน ส่วนตัวเรานั้นเราอ่านภาษาจีนไม่ออกจ้าขอไม่อ่านเนอะ ซึ่งโพสต์นี้ของสาวสวยคนนี้นะครับยังเช็คอินอยู่ที่ประเทศจีนอีกด้วยครับ ในส่วนของข้อความแสดงความคิดเห็นหรือข้อความคอมเมนต์นะครับ มีแฟนคลับมากมาย รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนหนุ่มอย่างเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย โดยหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์นะครับหรือว่าทิดเต๋อเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ว่าเก่งที่สุด และยังมีเบนซ์บุญญพรนะครับคอมเมนต์ว่าสวย นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ด้วย ยกตัวอย่างกันสักหน่อยนะครับ เช่น ด้านหน้านั่งสวยมาก ด้านหลังหลับเก่งมาก คือจากที่เราอ่านคอมเมนต์นะครับ มีภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย คือเอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยสวยมากๆครับจบ